สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับ วันนี้ปู่โรจน์จะมากินเนี่ยครับผม ขนมจีนแกงเขียวหวานครับ ขนมเส้นครับ แกงเขียวหวานไก่ครับผม ราดแกงเขียวหวานไก่อยู่ หอมๆครับ น้ำกะทิข้นๆครับผม แล้วก็มีแตง มีใบโหระพาครับ มีแหนมหน้อยหนึ่งครับผม มาเด้อครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ มากินขนมเส้นราดแกงเขียวหวานไก่พร้อมกันครับผม มาเด้อ นี่ครับ ขนมเส้นลำๆ นุ่มๆ เส้นยาวๆ ยืดๆ ครับผม มาแล้วครับผม บ่อู้เยอะแล้ววันนี้ครับ ทุกวันก็บ่ค่อยอู้เยอะอยู่แล้ว <laughs> มาครับผม มากินพร้อมกันครับ เข้มข้นกะทิครับผม มันๆ ครับ ออกมันๆ อันนี้เป็นเลือดไก่ ไก่กับมะเขือ เหมาะเลย รสชาติกลมกล่อม เหมาะกับโหระพา หอมหอม มันก็มีตีนไก่ครับผม ตีนไก่เปื่อยๆ นุ่มๆ มันต้องใช้มือครับ หมูเปื่อยครับ เส้นยืดๆ ครับ พ่อแม่พี่น้องก็แนะนำปู่โรจน์ได้เลยครับเด้อ ติชมได้ครับผม อยากหื้อกิ๋นหยังก็คอมเมนต์มาได้ครับผม บอกได้ครับ นี่ใบโหระพาครับผม พ่อแม่พี่น้องลองไปทำกิ๋นกั๋นดูนะครับเด้อ โอ้ ลำขนาดครับ นี่แหนม ส้ม เหมาะเลยครับ ลำครับ อร่อยมาก สุดยอด สุดยอดเลย อร่อยจริงๆ ยกนิ้วให้เลยครับ โอ้ อิ่มครับผม กำลังดีแล้วครับ เหมาะขนาดครับผม ลำครับ พ่อแม่พี่น้องลองไปทำกิ๋นกั๋นดูนะครับเด้อ วันนี้ปู่โรจน์ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนครับผม ที่ติดตามรับชมนะครับผม ปู่โรจน์ก็ขอฝากช่องปู่โรจน์กิ๋นแซ่บด้วยนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม วันนี้คลิปนี้ปู่โรจน์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ